บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เชิญชวนคนไทยเฝ้ารับเสด็จ ในวันที่ 30 ตุลาคม บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้โพสต์ข้อความลงเพจ Facebook โดยระบุข้อความว่ากราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่าน ผมขอชี้แจงเรื่องเฝ้ารับเสด็จในหลวงและพระราชินี ในโอกาสที่เสด็จไปทรงเปลี่ยนเครื่องทรงฤดูฝน เป็นเครื่องทรงฤดูหนาว ถวายพระพุทธมหามณี รัตนปฏิมากร ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในวันอาทิตย์ที่ 1 พฤศจิกายน 2563 เวลา 15 นาฬิกาพระองค์ท่านจะเสด็จเวลา 17 นาฬิกา พวกเราจะได้มาเจอกันก่อน มาพูดคุยถึงวัตถุประสงค์ ระเบียบในการเข้าเฝ้ารับเสด็จ เราทุกคนจะไปด้วยหัวใจจงรักภักดี ให้ทั่วโลกได้เห็นความสามัคคีที่มีความรักต่อชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ และเข้าใจว่าพระสงฆ์นิกรทั้งแผ่นดินไทยที่แท้จริง ยังภาคภูมิใจที่เกิดบนพื้นแผ่นดินไทย ใต้ร่มพระบารมี เราคนไทยยังรู้ว่าเราโชคดีที่มีพระมหากษัตริย์ที่ดีที่สุดในโลก ทุกราชการสืบราชสันตติวงศ์ เราเทิดทูนทั้ง3สถาบันด้วยปัญญาตัวเอง เราเทิดทูนรัชกาลที่ 10 จากพระราชกรณียกิจต่างๆ ที่ทรงทำเพื่อพระสงฆ์นิกรเยอะมากๆ ตั้งแต่ยังทรงดำรงพระยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ได้เข้าใจว่าการเป็นพระองค์ท่าน ซึ่งทรงเป็นรัชทายาทนั้น ต้องเจอกับอะไรรอบด้านไม่ง่ายเลย เพื่อน้อมถวายกำลังพระราชหฤทัยแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 จะก้มลงกราบใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท โดยเกล้าโดยกระหม่อม ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มากล้นด้วยบุญญาธิการ มากล้นด้วยฤทธิเดชและพระบารมี กระผมเห็นว่าถึงเวลาแล้วนะครับ ที่เราต้องแสดงให้อีกฝ่ายเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา อย่ากลัวครับ เราจะไปอย่างสงบเรียบร้อย เรื่องเสื้อในการสวมใส่ บางท่านไม่มีเสื้อเหลือง ไม่มีสีชมพู ผมคิดว่าท่านจะใส่สีอะไรก็ได้ ยกเว้นสีดำ เพราะการรักและเทิดทูนพระมหากษัตริย์ไม่ต้องมีสีเสื้อ สีอะไรก็ได้ครับ ขอให้เป็นสีแห่งความจงรักภักดี ต่อไปนี้เราจะไม่แบ่งสีเสื้อนะครับ ทุกสีคือคนไทย และเป็นผู้ที่จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ กราบขอบคุณด้วยดวงใจอันบริสุทธิ์ของผม หัวใจของผมคือชาติ ศาสนา และองค์พระมหากษัตริย์ ผมมิได้ทำเพื่อผู้หนึ่งผู้ใด